โอ้ยหนูจะร้องไห้เลยช่วยน่ากลัวมากน้ำตาที่หนูออกมาจริงๆอ่ะอันนั้นคือน้ำตากลัวของหนูจริงๆกูมาแล้วนะ
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ก็โตขึ้นค่ะก็จะต้องมาแบบมีเล่นบู๊บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะรู้สึกว่ายี่มีความพัฒนาขึ้นแล้วก็สตรองมากขึ้นค่ะใช่ อืมรอบนี้เข้ากับพี่เดนิสเยอะอยู่ค่ะเวลาเข้าด้วยกันก็สนุกแต่พออยู่ในซีนจริงๆแล้วมันแบบหนักมากๆเลยค่ะพี่เดนิสก็จะมีแบบร้องไห้เก่งมากซึ่งหนูรักพี่เดนิสมากๆก็เลยแบบเวลาเห็นทีไรก็จะร้องตามเพราะว่าแบบเห็นพี่เดนิสเป็นพี่สาวจริงๆค่ะ
มึงคิดเหรอ ว่าจะหนีกูพ้น กูมาแล้วนะ
อือหืออันนี้ยากมากก็คือแบบต้องก้มหน้า <laughs> แล้วมันต้องแบบเหมือนว่ามีผีอยู่ในตัวเรา มันท้าทายมากๆคือน่ากลัว <laughs> มากๆแล้วหนูก็เป็นคนกลัวผีด้วยใช่ไหมคะก็เลยแบบทำให้มันต้องแบบกลับไปทำการบ้านเยอะมากๆก็มีแบบฝึกหน้ากระจกแล้วก็แบบไปศึกษาว่าภาคที่แล้วอะค่ะพี่มิมเขาเล่นยังไงว่าแบบผีเข้ายังไงค่ะใช้ก็ลองเอามาใช้ดูแล้วก็ปรับให้มันแบบดูน่ากลัวขึ้น พอพอตัวเองมันเป็นผีก็รู้สึกมันสนุกดีอันนี้แค่หยอกนะคะรออันจริงค่ะ ยายช่วยน่ากลัวมากเสียงหัวเราะเขาแบบ <laughs> แบบน่ากลัวมากหนูคิดว่าหนูไม่ได้เตรียมตัวเพราะว่าหนูอยากกลัวจริงๆค่ะใช่อยากให้แบบอยากได้ความรู้สึกจริงๆของหนูออกมาน้ำตาที่หนู ออกมาจริงๆอ่ะอันนั้นคือน้ำตากลัวของหนูจริงๆเพราะว่าแบบแม่จำปาใช่ไหมคะ เขาเล่นดีมากๆเลยอะเขาแบบสวมบทยายช่วยเข้าไปจริงๆเลยอะคือเขา แบบเอาบทยายช่วยออกมาได้แบบ จนทำให้หนูแบบกลัวค่ะ ใช่
ให้เย็นเหมือนฟัก ให้หนักเหมือนหิน อยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
หนูเขินพี่มีมากเลยชอบมากๆแล้วได้แบบได้มาเจอครั้งนี้ก็เลยมีอายนิดนึงค่ะไม่คิดว่าจะได้เจอพี่จูอะแซวหนักมากเลยอะ แบบ <laughs> คือ เขิน หนูเขิน แบบแซวจนแบบหน้าแดงอะ <laughs> ก็สนุกค่ะพี่มีน่ารักมากๆพี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิ พี่สัญญา
หนูแบบเห็นพี่แบร์ทีไรก็นึกเป็นพี่ยักษ์ได้เลยเป็นคนที่จะแก้แค้นให้ได้ค่ะแบบรักน้องรักพี่รักน้องมากๆนีน่าว่าที่ไม่ควรพลาดของธี่หยดสองนี้ก็คือ ความทุ่มเทของพวกเราค่ะ ว่าแบบทุกคนนี่แบบร่วมมือกันทำให้มันดีที่สุดให้ทุกคนได้ดู ก็จะได้แบบความกลัวผีกลับไป แล้วก็ความรักของครอบครัวค่ะ ก็คือแบบใช่ก็จะได้ความรักกลับไปค่ะ ก็ฝากธี่หยดด้วยนะคะ ธี่หยดสองนะคะ วันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ ในโรงภาพยนตร์นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ